เจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัท ผู้สนใจในแร่ธาตุ ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย การเวลาที่ผ่านมาที่ใกล้จะสิ้นปีแล้ว วันนี้อาตมาได้มาสนทนากับญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเพื่อมีเป้าหมายในการอธิบายถึงการตอนของการเปลี่ยนแปลงของเหล็กไหล ที่ตกอยู่ในภายใต้ภาวะของความไม่เที่ยงเช่นกัน ไม่อยู่ในภาวะของความที่จะถาวรยั่งยืนทรงรูปแบบมันดั้งเดิมเช่นกัน ตั้งแต่อาตมาใช้เวลาที่ ในการเรียนรู้แล้วก็ที่ได้ไปอัญเชิญมาตามถ้ำต่างๆหลายถ้ำและหลากหลายอาจารย์ ก็มีภาวะของความเห็นการเปลี่ยนแปลงของเหล็กไหล ที่แตกต่างกันไปการเปลี่ยนแปลงตามภูมิจิตภูมิธรรมภูมิประเทศ แล้วก็ภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละนามเช่นกัน ก่อนอดีตที่อาตมาได้อัญเชิญมาเนี่ยเหล็กไหลคือเหล็กไหล เหล็กไหลก็คือเป็นธาตุที่ตกมาเป็นรูปร่างโดยธรรมชาติ เป็นเหมือนกับก้อนแร่ เหมือนกับก้อนแร่จากก้อนแร่ก็วิวัฒนาการกลายเป็นเหมือนกับ เม็ดถั่ว พอจากรูปร่างเป็นเม็ดถั่วก็ตกลงมา เป็นเขี้ยวเป็นงาเป็นแคปซูล จากธาตุต่างๆที่เป็น โลหะก็กลายเป็นแก้ว อาตมาก็ขอแบ่งได้ว่าลักษณะของการลงของเหล็กไหลเนี่ย ก็ตกอยู่ภายใต้ภาวะของธาตุเช่นกัน คือธาตุดินธาตุน้ำเพราะนั้นเหล็กไหลที่แรกๆที่ตกมาเป็นภาวะของธาตุดินก็คือเป็นพลังของดินก็คือเป็นธาตุที่โดยธรรมชาติ เป็น ก้อนสีดำเป็นทองเหลืองเป็นทองปลาไหลเป็นเงินยวง เป็น สุริยันราชา อันนี้คือตกอยู่ในภาวะของธาตุดินทั้งสิ้น อาตมาได้ไปอัญเชิญธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าเหล็กไหลเนี่ยที่ ถ้ำบัวแดง ที่ว่าถ้ำแก้วอาจารย์ที่ให้เชิญเนี่ย ท่านกำกับเลยบอกว่าให้เราใช้กสิณน้ำกำหนดอยู่ที่จิตของเราน้อมจิตให้เป็นน้ำก็เป็นการอัญเชิญเหล็กไหลที่เป็นแก้วลงมา พอเหล็กไหลที่เป็นแก้วลงมาเนี่ยก็มีสันฐานที่แตกต่างกัน นี่คือการอัญเชิญที่ใช้อารมณ์ของ อาโปกสิณังคืออารมณ์ของน้ำ เพราะฉะนั้นเหล็กไหลเนี่ยก็เลย อยู่ในภาวะของ ธาตุอยู่สองธาตุคือธาตุ ดินกับธาตุน้ำธาตุดินก็คือเหล็กไหลโกดปี เหล็กไหลท้องปลาไหล ก่อนที่จะมาเป็นเหล็กไหลโกดปีเหล็กไหลท้องปลาไหล ก็จะเป็นลักษณะของธาตุโดยธรรมชาติคือเป็นก้อนแร่เลย ตกมาเป็นก้อนแร่ตัดออกมาก็เป็นก้อนแร่ยืดออกมาเป็นก้อนแร่ พอเป็นก้อนแร่มานี่เป็นเงินยวงที่ตกมาเป็นธรรมชาติอันนี้เหล็กไหลสุริยันราชา อันนี้เป็นเหล็กไหลแก้วที่ตกลงมาและเป็นรูปร่างของธรรมชาติ ในการเชิญแบบที่เป็นธรรมชาตินี่ก็เป็นภาวะของการ อธิษฐานจิตเช่นกัน ที่อธิษฐานจิตให้ตกมาเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นแบบนี้ พอการเปลี่ยนแปลงไปเราสร้าง จิตให้เป็นรูปทรงต่างๆก็จะกลายเป็นทรง แคปซูลกลายเป็นทรง ฟักยาวกลายเป็นเขี้ยวกลายเป็นหยดน้ำก็ตาม ก็จะแตกต่างกันไป อย่างที่โยมเห็นเนี่ยนี่เป็นการเชิญตกลงมาทั้งสิ้น นี่คือการวิวัฒนาการของการเชิญเหล็กไหลทั้งหลายทั้งปวง สุดท้ายเราเชิญให้ตกลงมาเป็นรูปของหลวงปู่ทวดได้ อันนี้เป็นรูปของหลวงปู่ทวดท่านตกลงมาแบบนี้เลย อย่างนี้เขาเรียกว่าสำเร็จองค์ลงมาเป็นหลวงปู่ทวด จากการเปลี่ยนแปลงของการอัญเชิญเนี่ย เป็นเพราะสองสาเหตุ หนึ่งสาเหตุหนึ่งคือการ สร้าง อุณหนิมิต ก็คือนิมิตติดตาของหัวใจเราของจิตใจเรา ให้เห็นชัดว่าเราต้องการแบบนี้และอธิษฐานดวงจิตให้เป็นอย่างนั้น ให้จิตให้เป็นนิมิตติดตาให้เห็น อันที่สองอธิษฐานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราต้องการสิ่งนี้ แล้วสิ่งนี้ก็จะตกมาเป็นแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาตมาได้นำเสนอญาติโยมไป หลายขั้นหลายตอนแล้ว หลายรูปแบบที่ให้โยมพิจารณา สิ่งที่ได้มาก็คือความสนใจของญาติโยมสาธุชน คนดีทั้งหลาย ได้มาชื่นชมแล้วก็มาชมธาตุศักดิ์สิทธิ์มากมายความไม่เที่ยงแท้ของภาวะของความศักดิ์สิทธิ์ก็ตามภาวะของรูปร่างก็ตามสีสันก็ตามภูมิประเทศก็ตาม ก็เลยทำให้เหล็กไหลเนี่ยแตกต่างวรรณะแตกต่างสีสัน แตกต่าง พิธีกรรมในการอัญเชิญจะรักษาหรือมีอานุภาพในการปกปักรักษาคนก็แตกต่างกันเช่นกันแต่ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ตั้งจิตไว้เป็นกลาง พิจารณาเห็นความเป็นกลางว่าสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่อาตมานำเสนอเพื่อให้เกิดภูมิความรู้ขึ้นอย่าหมายมั่นปั้นมือว่าสิ่งนี้จะศักดิ์สิทธิ์มากมายเหลือเกินจนสุดจะคณานับเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ เพราะสรรพสิ่งในโลกนี้ญาติโยมทั้งหลาย ไม่มีอะไรเลยที่จะนำความสุขนำความทุกข์ให้กับเรา วัตถุภายนอกเนี่ยเป็นภาวะที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของตัวเองทั้งนั้น เขาก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยของภูมิประเทศ เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยของกรรมวิบากของตนเองเช่นกัน เพราะฉะนั้นวัตถุภายนอกเนี่ยไม่นำความสุขนำความทุกข์ให้กับคนเรา สิ่งที่นำความสุขนำความทุกข์ให้กับคนเราก็คือการไปใส่ความรู้สึก และไปใส่ค่าแห่งความรู้สึกให้โยมมองเห็นความธรรมดา มีหนังสือบางฉบับ ที่บอกว่าเป็นไสยศาสตร์ฉบับพระอาจารย์สมพร แต่อาตมาบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นไสยศาสตร์ สิ่งนี้เป็นภาวะที่เป็นภูมิความรู้จริง การทำไสยศาสตร์ต้องเป็นการกระทำของการบวงสรวงอ้อนวอน เสนอ ให้ แล้วก็ติดสินบนก็ดี หรือการกระทำแบบมีการตอบแทนของสิ่งต่างๆ มีการบนบานศาลกล่าวว่าจะได้สมปรารถนาถึงจะให้ ถ้าไม่สมความปรารถนาก็ไม่ให้ มีการตอบสนองซึ่งกันและกันอย่างนี้อยู่ตลอด แต่การกระทำตามพิธีกรรมต่างๆ มันเป็นประเพณี มันเป็นรูปแบบ มันเป็นศาสนพิธีที่เราต้องทำ การที่เราต้องมีศาสนพิธีในการต้องมีบายสี ต้องมีธูปเทียน ต้องมีการรวมจิตกัน ต้องมีการสมาทานศีล ต้องมีการให้ศีล เพื่ออะไร เพื่อเกิดกายสามัคคี พอเกิดกายสามัคคี ก็เกิดความสามัคคีทางกายของสาธุชนที่เข้าไปร่วมประกอบในพิธีแล้ว แล้วก็มีการให้ศีล แล้วก็อาตมาก็แสดงธรรมในถ้ำ แม้การแสดงธรรมครั้งนั้นจะไม่เป็นแสดงธรรมเพื่อสาธุชนคนที่ไปร่วมงานฟังก็ตาม เป็นการมุ่งหมายในการที่อัญเชิญ แล้วก็เป็นการแสดงธรรมให้เทพที่อยู่ในถ้ำฟังก็ตาม ก็ล้วนแต่เป็นการแสดงธรรม สิ่งที่อาตมาไปอัญเชิญมานี่อาตมาไปแสดงธรรมมา แล้วสิ่งที่เขาให้มาเหมือนดังตันการติกันเทศ อาตมาเป็นผู้กระทำ อาตมาย่อมรู้ตนเองว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์ ในการมองมุมมองของ บุคคลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราห้ามเขาไม่ได้ว่าเขาจะมองไง แต่การกระทำของเราเราต้องรู้อยู่กับใจของเราว่าเราทำอะไร นี่คือความจริง ถ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าเหล็กไหลเนี่ย อาตมาขอสรุปได้ว่าเป็นภาวะ หรือเป็นวัตถุธาตุที่แทนดวงจิตของเทพพรหมยมอินทร์ทุกภพทุกภูมิที่จะให้กับสาธุชนทั้งหลาย อานุภาพของเหล็กไหลเนี่ย ที่เราได้ชมโดยภาวะของหยาบๆก็คือการชมอานุภาพด้วยการนอนปลายมีดก็ตาม กิ้งหนามละกรรมก็ตาม กินไฟก็ตาม ทำต่างๆก็ตาม ก็เป็นภาวะของการเพื่อที่จะเรียกศรัทธา แต่ถ้าความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ที่เราสรุปอานุภาพได้โดยรัดสั้นก็คือ ท่านมีอานุภาพในการทำให้จิตไม่คิดเกินใจได้ การทำให้จิตไม่คิดเกินใจทำยังไงก็เป็นปริศนาธรรมที่ขอให้ญาติโยมทั้งหลายไปคิดเอา ล่าสุดในสาธุชน ผู้สนใจในแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อาตมาได้ไปอัญเชิญ แก้ว ที่เรียกว่าแก้วเก้าโกฏปี ปฐวีนิรันตราย ก็คือเป็น เหล็กไหลแก้วที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ เพราะว่าเป็นผ่านการอัญเชิญของเทพลงมา ขอเทพลงมาและเป็นรูปร่างที่ใหญ่ เหตุผลที่ไปเชิญครั้งนี้เพราะว่าภาวะของเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันแตกต่างแล้วมันเปลี่ยนแปลงมาก อาตมาก็ตั้งจิตอธิษฐานขอธาตุศักดิ์สิทธิ์ ที่ให้มีพลังของการ บำบัดรักษาและการป้องกันเพศภัยอันตรายทั้งหลาย ขอพลังอานุภาพ ของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟให้ใหญ่ๆ
พอเข้าถ้ำแล้วเราอย่าคุยนะ คือเขาจะหวง
เทียนเรื่องข่าวอยู่ไหน บาทอยู่ที่ใครครับ
อาจารย์ชัยรัตน์พระนมอยู่ไหน
อาหาวิคีสจิตตามภลิตังพนัน ตุธัมม สวนหากาโลยัมพทัน ตา มังรักษาสังฆังรักษาคุณทวดเหยียบน้ำทะเลจืดสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ญาณบารมีของหลวงพ่อท่านแล้วไม่มีอะไรดับ เพราะฉะนั้นธรรมของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาตาวปาริโตสันเตมานะพัทเถปรมัตถิโนมานิโตเทวสังเคหิมานะมาตังนะมามินะมัสสามิ ท่านเทพยดาลุกเทวดาภูมิเทวดาท่านผู้เฝ้าดูแลแร่ธาตุวัตถุกถากายธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลในป่าในเขาในถ้ำในห้วยในหนองในคลองในบึง และในมหาสมุทรจงเลื่อนหลุดผุดโยโนติเทวตาปินิปัตเตยัง มหาเตชังมหาตมังคะเลเตเชนะยังสุยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสยปุคเมจติเกเรเยเมติจรติมานิติ สังฆัมพันเตภวาเรมิติเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาว ทันตุมังอายสมันโตอนุคัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิ สุนาตุเมพันเตสังโฆนิติถาจเตมยายติสังคสัพปตะกลังวัตถุแร่ธาตุกายสิทธิ์ ปู่พญาสมิงเหล็กไหลจงมาหาข้าพเจ้าอาคัจเฉยยะอาคัจฉาหิมานิมามามาตาวปาริโตสันเตมานิพัทเถปรมัติโนมานิโตเทวสังเทหิมานามาตังนมามินามัสสามิ ท่านเทพยดาลูกเทวดาภูมิเทวดาท่านเฝ้าดูแลแร่ธาตุวัตถุกาย วัตถุธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลในป่าในเขาในถ้ำในห้วยในหนองในคลองในบึงในมหาสมุทรจงเลื่อนหลุดผุดขึ้นมาหาข้าพเจ้าพระประหลัดสมพรสัมมวโร อิติปารมิตาติงสาอิติสพัญญุมังคตาอิติโพธิมุตปัตโตอิติปิโสจเตนะโมมานะมาตังนะมามิหังปิโยพรหมมานะมาตังมินะมามิหังปิโยเทวตามานะมาตังนะมามิหัง ปิโยมนุสสานังมานะมาตังนะมามิหังนาคสุปันนานังมานะมาตังนะมามิหังจักขุสัมผัสสะมานะมาตังนะมามิหัง วิริยะเสน่หาสัมผัสสะมานะมาตังนะมามิหังนะโมพุทธายะนะชาลิติทิจังโกโยโนติเทวตาปินิปัตเตยังหาเตจังหาตมัง พระเลเตเยนะชยันสิทธิมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสอโปกเมจติเกียเรียเฮียเมียเนติงกโลหิมานิติสังฆัมปันเตปวาเรมิติเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวัฏันตุลุกเทวดาภูมิเทวดาท่านผู้เฝ้าดูแลแร่ธาตุวัตถุธาตุวัตถุคาถากายธาตุกายสิทธิ์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลในป่าในเขาในถ้ำในห้วยในหนองในคลองในบึงและในมหาสมุทรจนเลื่อนหลุดผุดขึ้นมาหาข้าพเจ้าพระประหลัดสมพรสัมมาตปัลลังเกสีเสอโปคเมจติเกียเลียเฮียเมเนตินกโลหิมานิติสังคัมบันเตปวาเรมิติเถนวาสุเตนวาปริสังกายวาวัฏันตุมังกโลหิมานิติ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 กโลหิมา กโลหิมานิติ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  สุนาตุเมปันเตสังโฆนิติถาเจเตมยายติสังฆติมานิติกโลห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 ิมานิติ สุนาตุเมพันเตสังโฆนิติถาเจเตมยายติสังฆสัพปตะกัลลังวัตถุและธาตุกายสิทธิ์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลจงมหาข้าพเจ้าคัจเฉยะอาคัจฉาหิสังฆมันเตปวาเรมิติเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวัฏันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิมานิติกโลหิ มานิติกโลหิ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 คัจเฉยะคัจฉาหิมานิมามากโลหิมานิติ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 กโลหิเรนิปิชัยทวาสุเตนะวาปริสังกาย
เอาไฟฉายไอ้
ขึ้นได้ไหมหลวงพ่อ
ไฟฉายส่องข้างบนเลยข้างบนอยู่ข้างบน
หลวงพ่อทางนี้ครับพ่อ หน่อย ระวังฟัง ฟังว่า หลวงพ่อเชื่อมั่นนะ
ระวังนี่ปกนะ
ด็อกเตอร์สักขีพยานหน่อยไหม ด็อกเตอร์ไปเลยไป
ประคอง
ลองตะขอหลวงพ่อไปน้ำมือหลวงพ่อ
เป็นของการของใส่
เอาขึ้นมาให้แล้ว
ไปกล้องส่อง ไปด็อกเตอร์ส่อง เอาไปฉายส่อง
เป็นภาพ
เจออีกครับ องค์ใหญ่เรารับอยู่แล้วนะครับ
ระวังนะครับ
พยายามยืนมุมไว้เฉยยืน
เจอไหมครับ
เจอ
องค์เล็กองค์ใหญ่ครับ
เจอองค์เล็กอยู่
พี่ตีเคลียร์ยัง
สอง
เอาอะไรมาใส่ครับ
นั่นเลย
มี เดี๋ยว
ดีก่อน
ระวังนะครับ ก็เอานั้นงัดหินเอา
พระจะใช้ผ้าขาว ใหญ่แค่ไหนก็
อันนี้เห็นเท่ากับ ลูกกบอลนะ
แตงโมลูกบอล แต่ยาวไหม
ยังไม่ทราบได้แต่เห็นตรงปลายนิด
เบาๆระวังระวังระวัง
ต้นนะต้น ต้นเจอไปเล็ก
ช่อง
เจอบ้างไหมครับ
เจอเลยครับเจอครับสีแดงครับสีแดง สีแรง
สองลูกไหม
นา
สองลูกเปล่า
ลูกเดียว
ตัวไหนเอา
ดรครับ
ต้องสองลูก
ดรครับดรครับ
พอเรามาดูฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ลองดึง ได้แล้วนี่
น่าจะได้แล้ว
ได้แล้วนี่ได้แล้วได้แล้ว ได้ ก็ระวังตกนะ
อ้าว
เดี๋ยว
เอาขันน้ำมนต์ให้อาจารย์ช่วยผมหน่อย
อันนี้บนนึง
ใจส่งใจเร็ว
เอาผ้าขาวลงเอาผ้าขาวใส่โอ้ก็ยังให้เอาผ้าขาวลงซื้อ
ลองแล้วดึงง่าย
ลองแล้วดึงง่ายกว่า
แต่ต้องค่อยๆนะเดี๋ยวมัน
สอดผ้าเข้าไปใหม่สอดผ้าเข้าไปใหม่
อ่า โอเค
โอเค ผ้าขาวเขาจะได้เอาผ้าขาวห่อ
น้ำเช็ดได้ไหม
เอาผ้าขาวนะ
ที่ฟังหน่อยครับ
ได้ถ่ายทำตรงนั้น
ดู
โยมจับมาลูกมาเอาถ่ายเห็นไหม ถ่ายไหมถ่ายลูก
ดันมาด้านหลังหน่อย ยิบ
ลูกถ่าย
ยอดแล้ว
เลยครับอาจารย์
นั่งลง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 โอเค
อาจารย์นี่ถนัด
ไปรับระวังนะระวัง
เข้าไปอีก ไปเลยค่อยๆปล่อยไปเลยปล่อยไปเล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 ย รับนะรับนะปล่อยเลย
โอเค
แบกเลยแบกเลย
สองคนไม่ไหวหรอก
แบกเลยแบก
ที่มีจิตอันเมตตากรุณามอบ เหล็กไหลแก้วอันสุดประเสริฐสุดวิหลุดล้ำเลิศในปัตตภีขอบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดีในอนาคตก็ดีขอบุญนั้นจงสำเร็จแก่เทพยดาทั้งหลายในถ้ำตาดสูงแห่งนี้ที่ได้เฝ้าเหล็กไหลไว้ให้อาตมา ขอญาณบารมีของท่านจงได้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วทุกครั้ง
อิมินาบุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา จาริยุปการาจาสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานโตมะมังโลกสังลปันตุมา
แต่เหตุผลอันหนึ่งที่ญาติโยมจะมีการเปรียบเทียบของจิตใจได้มีการเปรียบเทียบของการเรียนรู้ได้ สัจธรรมที่ว่าเมื่อของจริงมีของปลอมก็ย่อมมี แต่ถ้าโยมได้เห็นวัตถุพยานของการอัญเชิญแล้วเนี่ยโยมจะสามารถลบภาพ ของสิ่งนั้นได้ วัตถุธาตุที่ใหญ่ๆที่อาตมาได้อัญเชิญมาเนี่ย ถ้าโยมไปหาวัตถุดิบในการที่จะมาทำเลียนแบบให้เป็นของปลอมจะไม่มีวัตถุดิบนั้นมาทำได้ นี่ก็เป็นประจักษ์พยานของวัตถุชิ้นหนึ่งที่เป็นการยืนยัน ว่าสิ่งนี้ เป็นของที่อัญเชิญมาจริงๆจะทำให้โยมเนี่ยมั่นใจได้ แล้วสุดท้ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยตกไปอยู่ใน ธรรมธรรมเดียวคือ ศรัทธา เมื่อศรัทธามีปาฏิหาริย์ก็เกิด เพราะนั้นถ้าคนไม่มีศรัทธาโยมคิดว่าสิ่งนี้เป็นของ ปลอมเป็นของจริง มันก็เป็นภาวะของการแบ่งแยกในภาวะของวัตถุ แต่ถ้าโยมมีศรัทธาตั้งมั่นแล้วดวงเดียว โยมได้มาด้วยจิตอันเป็นกุศลแล้วเนี่ย ก็ขอให้ยึดถือสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ เป็นอนุสติได้ ระลึกถึงบุคคลผู้ให้ได้ ว่าเขาให้ด้วยเจตนาอะไรได้ แต่ถ้าเราต้องการตีความหมายไปขยายสมมุติว่าอันนี้แท้อันนี้เทียม เพราะมีจิตอันเป็นการค้าแล้วเนี่ย มันก็ต้องแบ่งแยกอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิต แต่ถ้าโยมดูรวมดวงจิตของโยมเข้าสู่ดวงดวงเดียวคือศรัทธา ศรัทธานั้นก็จะทำให้จิตตั้งมั่นได้ อาตมาถึงพยายามสร้างศรัทธาให้โยมเห็นประจักษ์ชัดตั้งแต่แรกมา ในการอัญเชิญตั้งแต่แรก ๆ ที่อาตมาเอามีดขึ้นไปตัด ตัดด้วยกสิณก็ตาม แม้กระทั่งเรียกตกลงมาในผ้ามากมายก็ตาม ล้วนแต่เป็นขั้นตอนของการอัญเชิญทั้งสิ้น ล้วนแต่เป็นความจริงทั้งสิ้น แล้วสุดท้ายเชิญมาเนี่ยอาตมาก็ได้สัจธรรมคือมันเริ่มเหมือนของที่ท้องตลาดมี ก็คือของปลอมนั่นเอง เพราะนั้นของเราเหมือนของปลอม เราก็เลยต้องมีวัตถุธาตุที่เป็นวัตถุพยานที่ใหญ่โตมาก จะหาที่ใครไปทำวัตถุธาตุอย่างเงี้ยมาทำปลอมไม่ได้ถ้าทำเลียนแบบไม่ได้ ก็จะเป็นการลบล้างความไม่เชื่อออกไปได้ ก็ยังศรัทธาคือความเชื่อภาษาทาความเลื่อมใสให้ตั้งมั่นได้ นี่คือเจตนาอาตมายังมีภาระที่จะต้องเชิญอีกคือธาตุดินธาตุไฟและก็ธาตุลม ก็สาธุชนคนดีทั้งหลาย ก็ขอให้ติดตามไปว่าเป็นยังไงอาตมาขอเจริญพรอยู่